ธนาคารอาคารสงเคราะห์สร้างโอกาสให้คนไทยมีบ้านตามนโยบายรัฐบาลผ่านโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 ด้วยอัตราดอกเบี้ย 4 ปีแรกร้อยละ 1.99 ต่อปีนายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าตามที่ธอส.ได้จัดทำโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 ตามนโยบายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินผู้ที่เริ่มต้นทำงานเพื่อสร้างครอบครัวและผู้สูงอายุให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำและผ่อนปรนเงื่อนไขภายใต้กรอบวงเงินรวม 20,000 ล้านบาทสำหรับซื้อที่อยู่อาศัยในระดับราคาซื้อขายไม่เกิน 1,200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4 ปีแรกเท่ากับร้อยละ 1.99 ต่อปีโดยลงทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชัน GHB All เพื่อรับรหัสสำหรับเข้าร่วมโครงการทาง GH Buddy บนแอปพลิเคชัน LINE สำหรับผู้ที่สนใจยังสามารถลงทะเบียนผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน GHB All เพื่อเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือเมื่อลูกค้าได้รับอนุมัติสินเชื่อและทำนิติกรรมเต็มกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB All และที่ www.ghbank.co.th คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรคเพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการณสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ 078-2-147-995 ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์บัญชีเลขที่ 115-419-5505 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-699-9678 061-694-9635 และ 094-449-6463 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพความงดงามของวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี 989 ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่ต้องการเดินทางไปแสวงบุญณสี่สังเวชนียสถาน รวมถึงเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมถึงแม้ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังสถานที่จริงที่สี่สังเวชนียสถานดังกล่าวค่ะภายในวัดมีการสร้างพระมหาเจดีย์พุทธคยาขึ้น รวมถึงนำเอาต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียมาปลูกที่นี่ด้วย กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ